วันนี้อยู่กับช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอป Cashing นะครับ อ่าสำหรับแอปนี้เนี่ยก็สามารถเติมได้จริงนะครับ อ่าโอเค มาดูส่วนของการถอนนะ อ่าการถอนเนี่ยก็มีถอนเข้า Paypal นะครับขั้นต่ำก็ สอง ดอลลาร์นะ ใช้คะแนนอยู่ที่ อ่าตัวนี้นะครับ หมื่นหกพัน คะแนนนะครับ หรือว่า สอง ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ในส่วนของใครไม่มี Paypal ก็สามารถ อ่าเติมเกมได้เช่นกันนะครับ จะมี Freefire Pubg แล้วก็ Moblie Legends นะครับ ในส่วนของ Moblie Legends เนี่ย อันนี้ผมก็ลองเติมไปแล้วนะ ก็สรุปก็เข้าจริงนะครับ อ่าโอเค ในส่วนวันนี้ผมก็จะมาถอนเข้าในส่วนของ Paypal แล้วกันนะ อ่ะก็กรอกเมลไปนะครับ อ่ะขออนุญาตสักครู่นะครับ อ่ะกรอกไป อืมเหมือนมือถือมันจะค้างนิดนึงนะครับ อันนี้มือถือเครื่องเก่าผมนะ ก็เลยช้านิดนึง อ่ะโอเค ยืนยันเรียบร้อยนะครับ ก็กดไป อ่ะตัวนี้เนี่ยใช้เวลาในส่วนของการถอนเนี่ยก็คือ เจ็ด วันนะครับอ่ะก็ตามนี้ อ่ะก็รอไป คะแนนก็หักไปที่เรียบร้อยนะครับ อ่าประวัติการถอนอ่ะมาดู history นะครับ อ่าผมถอนไปครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับอ่าครั้งแรกถอนเข้า Moblie Legends นะครับ ตัวนี้มันขึ้น เจ็ดสิบแปด เพชรนะ แต่ว่ามันได้เยอะกว่านั้นนะครับ ที่ผม อ่าอัดคลิปไปนะครับ อ่ะตัวนั้นก็ใช้เวลาประมาณ อ่าไม่เกิน เจ็ด วันนะ แต่ว่ามันเข้าประมาณ ห้า วันนี่แหละ อันนี้ก็รอต่อไปนะครับ สอง ดอลลาร์นะครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยสามารถเชิญเพื่อนได้นะครับ เดี๋ยวโฆษณาเข้านิดนึง อ่ะเวลาเรากดอ่าย้อนไปย้อนมาเนี่ยโฆษณามันจะขึ้นนะครับ ตัวนี้หลักๆเนี่ยผมจะดูโฆษณานะครับ เพื่อรับคะแนนทีละสิบคะแนนนะ อ่ะมาดูในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็มีคนสมัครต่อผมนะทั้งหมดอ่าเก้าสิบหก คนนะครับ ผมจะได้รับคะแนนจากเพื่อนๆเนี่ยรวมทั้งหมดก็คือ หกพัน อ่า หกพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ ท่านเมื่อสมัครต่อผมจะได้รับ ห้าร้อย คะแนนนะครับ ส่วนผมเนี่ยจะได้รับอ่าต่อจากเพื่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตามนี้ผมก็รับจากรับต่อจากเพื่อนๆเนี่ย หกพันหกร้อย กว่าคะแนนนะ อ่ะอันนี้ก็ถอนรอบที่สองนะครับ ในส่วนของอีกอันนึงก็จะเป็นการดูวิดีโอนะครับ อันนี้รับทีละสิบคะแนนนะครับ อ่ะวันนี้ผมดูไปประมาณอ่าน่าจะห้าสิบกว่าโฆษณาละ ก็รับมาห้าร้อยกว่าแต้มนะครับ ในส่วนของมันมีเปิดอ่าเล่นเกมออนไลน์นะครับ เปิดแล้วก็รับคะแนน แต่ว่ามันเหมือนมันมันคะแนนไม่ขึ้นนะครับ ผมก็เลยไม่ทำต่อ อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นพวกอ่าทำ อ่าเขาเรียกว่าทำภารกิจผ่านด่านแล้วก็รับคะแนนนะครับ ซึ่งมันจะมีประวัติเดิมนะครับที่ผมเล่นนะก็ตามนี้นะครับ อันนี้ที่ผมเคยเล่นไปนะครับ รับไป สามร้อยเจ็ดสิบสาม คะแนนแล้วครับ แล้วก็ตัวนี้รับไป หกร้อยแปดสิบสี่ คะแนนนะครับ แต่ว่าลองเข้าไปเล่นใหม่ปุ๊บมันก็คะแนนไม่เพิ่มผมก็เลยไม่เล่นต่อนะ ก็ตามนี้ ในส่วนของแบบสอบถามก็มีนะครับ ก็มีหลายค่ายแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ ผมเน้นดูโฆษณาดีกว่าง่ายกว่านะครับ หรือว่าใครถนัด ทำแบบสอบถามก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ อีกอันหนึ่งจะเป็นทัวร์นาเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู มันจะมีแต่ละวันเนี่ยเกมจะสลับกันนะ แต่นี้ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมตื่นมาคะแนนผมมันไม่ได้นะ คือผมก็ติด top อยู่นะครับ แต่ว่า ช่วงเจ็ดโมงเนี่ยผมตื่นขึ้นมาดูไม่ทันนะ แต่ว่าตอนที่ผมเล่นก็คือประมาณตีสอง อ่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นเกมพวกชุดบาส แต่ว่าผมเล่นเกมก็คือเกมยิงปืนนะครับ ก็ตามนี้ อ่ะ แล้วก็มีเช็คอินประจำวันนะครับ อ่ะ ตัวนี้ครบเจ็ดวันปุ๊บมันก็จะนับมาวันที่หนึ่งวันที่สองใหม่นะ มันก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับ สูงสุดก็ได้สองร้อยคะแนน ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อ่ะ สะสมวันหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้วันละ หนึ่งพัน คะแนนเราก็ถึงนะครับ อันนี้ผมได้ อ่ะ วันนี้ยังไม่ถึง หนึ่งพัน คะแนนนะครับ ได้ประมาณ แปดร้อย คะแนนนี่แหละ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าถามว่าเฉลี่ย อ่ะ เฉลี่ยวันละ ห้าร้อย คะแนนแล้วกันนะครับ อ่ะ ถ้าเราได้วันละ ห้าร้อย คะแนน อ่ะ มาดูส่วนของการถอน ห้าร้อย คะแนน ถ้าเราจะถอน อ่า หนึ่งหมื่นหกพัน คะแนนเนี่ย เฉลี่ยก็จะประมาณ หนึ่ง เดือนกว่านะครับ ถึงจะได้ถอนนะ อ่ะ ก็ตามนี้ หรือว่าเติมเกมนะครับ เติมเกมเนี่ยก็จะใช้ประมาณ ยี่สิบ วันนะ กว่าจะได้ถอนนะครับ ก็ตามนี้เลย มันก็ช่วยประหยัด เงินในส่วนของการเติมเกมได้นิดหน่อยนะครับ ก็ตามนี้ อ่า นี่ อ่ะ ก็โอเคแล้วกัน ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ